หยกมรกตว.สังประภัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมอยู่3 อาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จากติ๊กอุบลครับ
ก็อยู่ที่อุบลที่เดิมแล้วไฟต์นี้มีใครไปเป็นผู้เป้าผู้ซ้อมมั่ง
ครับ เอาเยอะครับน้องๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกัน
หลายคนใช่
ตอนนี้เราอายุ
ปีนี้25ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้ประมาณ
ประมาณ60 โลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
จังหวะฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอคู่ปรับเก่าเหมือนเดิมฟ้าประทาน
ครับ ครับ
เคยต่อยมาสองครั้งเลย
ครับ
ทั้งสองครั้งนี่ชนะเขาหมดเลย
ครับ
ครั้งแรกนี่ต่อยกันที่
รังสิต
รังสิตวันนั้นต่อยอยู่เวท 121แล้วไฟต์ที่สอง
121 ไฟ2ครับ102ประมาณ
ก็ที่รังสิตเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็มวยบู๊ดุดันครับเดินจับอย่างเดียว
แล้ววันนี้ไฟต์ที่สาม
ครับ
เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็วางมาตามเกมของเราครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เรา
ครับใช่
แล้วเดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขอีกทีเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับผม ต่อยไว้ที่ รับเนินเนี่ยครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเสาเอกครับ
เปรม
แพ้เสาเอกครับ
พาแพ้คะแนน
ใช่
เวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อย
122ครับ
122ก็คือเวทวันนี้เลยแล้วเมื่อเช้านี้สอบหนักยัง
ใช่ สอบแล้วเกินอยู่ประมาณ 0.6
.6 ก็คือเดี๋ยววิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะ
ใช่ ครับผม
ร่างกายไปนี่เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาย้ำชัยนะเหมือนเดิมปะ
ครับมาย้ำชัยแน่นอนครับ
กะแม่ก็เกิดเลย
ครับ
<laughs> ไฟแล้วคุมมากี่กิโล
ประมาณ4 โล5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ไม่ได้นับเลยครับ
หลักร้อยบวกยัง
100 บวกได้
ได้เนาะเราคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับผมก็ฝากแฟนพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศไทยครับวันนี้ก็ซอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมครับหยกมรกตว.สังวภัยเสียนาทีให้ดีที่สุดครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม
ความทหารชิงอาชวินครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ได้
จะซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอไปใช้แก้ว
อยู่ที่จังหวัด
หัวหินไอ้ประจวบ
อยู่ที่ประจวบเอาจะอยู่เอาหัวตัวเองเลยนะอยู่ที่ประจวบที่เดิมนะ
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้อยู่นั่น
มีศิลาเพชรมีนพชัยแล้วก็ดอนศักดิ์
ก็คือเพื่อนพี่ในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
22
สูงเท่าไหร่ครับ
166
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
60 โล
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เป็นมวยเข่า
แล้ววันนี้เรามาเจอกับหยกมรกต
ครับ
เคยต่อยกันไหม
เคย
กี่ครั้งละ
2 ครั้ง
สองครั้งเลยทั้งสองครั้งเป็นไง
แพ้มา
ทั้งสองครั้งเลย
ครับ
ครั้งแรกนี่ต่อยกันที่
หลักสิบ
รังสิตเวทเท่าไหร่วันนั้นครั้งแรก
จำไม่ได้
ประมาณ แล้วครั้งที่สองนี่ต่อยที่
น่าจะหลักสิบนะ
เดิมเลย
ครับ
ครั้งที่สองนี่ไฟเวทเท่าไหร่
121 22
แล้ววันนี้มาต่อย122นะ
ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ไม่ฝีมือ
แล้ววันนี้เจอเขาไฟที่สาม
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เบียดไปเรื่อย
ตามสไตล์เรานะแล้วมีอาวุธอะไรมาเสริมไหมนอกจากเข่า
ก็มี
มีมาแน่นอนวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยพร้อมเอาคืนว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ
ไฟแล้วเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เกิน
เกินอยู่ประมาณ
ปอนด์กว่า
ก็คือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้านะร่างกายไฟนี้ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เรียบร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงไฟนี้คุมมากี่กิโล
ครับ 4 โลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราประมาณ หลัก
ก็ร้อยกว่าไฟ
100บวกแล้วเนาะเราคนจังหวัด
ศรีสะเกษ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากติดตามและเป็น กำลังใจให้ด้วยทำให้เต็มที่
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ